ครับผมวันนี้น้องไอซ์นะครับผมจะมาตามคำสัญญานะครับผมที่ให้สัญญาไว้เมื่อตอนเทปที่แล้วนะครับ เมื่อเทปที่แล้วเนี่ยผมได้ กล่าวเบื้องต้นไปแล้วนะครับว่าวิธีการสังเกตวิธีสังเกตไฟโตวี่ยังไงว่าเป็นของแท้ของปลอมยังไงนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าไฟโตวี่นะครับจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับผมจะมีกล่องสีขาวแล้วก็แถบสีเขียวนะครับแล้วก็วิธีการสังเกตข้างหลังนะครับ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับ จะต้องมีมาตรฐานต่างๆนะครับ ที่เป็นมาตรฐานแบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงจะต้องมีบาร์โค้ด2บาร์แบบนี้นะครับ แล้วก็จะต้องมีส่วนผสมหลักที่เขียนไว้ด้านข้างกล่องแบบนี้นะครับผมนะครับผมแล้วก็วันนี้จะ มาชงให้ดูว่าวิธีการชงยังไง แล้วก็วิธีการดื่มดื่มยังไงนะครับผมก็บอกเลยว่าไม่มีอะไรเยอะนะครับ นอกจากแค่ว่ามันชงตามปกตินะครับ น้ำ1แก้วนะครับ นี่ครับน้ำ1แก้ว กับผลิตภัณฑ์ไฟโตวี่1ซองนะครับผลิตภัณฑ์ไฟโตวี่1ซองนะครับ ถ้าทานวันนี้ไปแล้วดื่มวันนี้ไปแล้วนะครับพรุ่งนี้เช้าจะเห็นผลทันทีนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าใครที่ต้องการแค่ดีท็อกลำไส้ล้างสารพิษในลำไส้นะครับ ก็วันละ1ซองก่อนนอนนะครับผมหรือถ้าเกิดใครที่อยากจะลดน้ำหนักนะครับ ก็ทานได้3มื้อเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาสาธิตวิธีการชงให้ดูนะครับ ว่าชงแบบไหนดื่มแบบไหนนะครับ วิธีการชงปกติเทฉีกซองเทแล้วก็ดื่มนะครับผมง่ายๆนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้น้ำ1แก้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูกันนะครับ แล้วก็นี่ครับฉีกซองแบบนี้นะครับผม ก็ฉีกปกตินะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็ ผลิตภัณฑ์ไฟโตวี่นะครับ เป็นกลิ่นผลไม้กีวีจากนิวซีแลนด์นะครับ หอมอร่อยนะครับ ปกติผมก็ไม่ชอบนะครับ กับผลิตภัณฑ์กับผลไม้กีวีนะครับ นี่ครับ เป็นอะไรที่ละลายเร็วมากนะครับผมลองดูนะครับเขาละลายของเขาไปเองนะครับ อันนี้ยังไม่ได้คนยังไม่ได้อะไรเลยนะครับนี่ละลายไปเองแล้วนะครับดูนะฮะ นี่ครับละลายเองนะครับ ยังไม่ได้จับยังไม่ได้คนยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ จะสังเกตได้เลยนะครับว่าเขาละลายเร็วมากนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราคนอีกนิดนึงนะครับ เราก็สามารถทานได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ละลายเร็วมากนะครับ บอกเลย แล้วก็ส่งไปเรื่อยๆ น้ำจะเป็นสีนี้นะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นหอม หอมมากนะครับ ลองดูนะครับนี่กลิ่นหอมสุดๆเลย ถึงเวลาทานแล้วนะครับ ก็ ดื่มปกติครับ วิธีการดื่มนะครับ ผมจะบอกเป็นไกด์ไลน์ไว้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการดื่มเพื่อลดน้ำหนักนะครับ แนะนำว่าให้ทานกลางคืนก่อนทานอาหารมื้อเย็นประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าใครจะดีท็อกนะครับ ก็ให้ทานก่อนนอนประมาณ ก็ทานข้าวเสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ห่างไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยดื่มนะครับผม เพราะว่ามันจะทำงานคล้ายๆกันนะครับ ก็นี่เลย ยกดื่มซดเท หวานหอม หอมมากนะครับ หมดแล้วครับ1แก้ว ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในเทปหน้าเทปนี้บ๊ายบายขอบคุณมากที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ